สวัสดีทักทาย FC เบนซ์เทพบอลทุกท่านในหน้าคลิปในหน้าช่องกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้กลับมาเจอกันในวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้โปรแกรมฟุตบอลโอ้โห โคตรเข้มข้นน่าเชียร์และน่าดูมากๆไม่ว่าจะเป็น 5 ลีกใหญ่ในยุโรปรวมไปถึงลีกรองๆอีกมากมายที่น่าสนใจห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับคอฟุตบอลครับก่อนที่เราจะมารับฟังรับชมเจาะลึกรายละเอียดบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทรรศนะฟุตบอลวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้ในหน้าคลิปในหน้าช่องวางไว้ให้3แต่เข้มเข้มวินวินมา2และหลุดเพียงตัวเดียวเท่านั้นบวกลบคูณหารแล้วยังกำไรกันเหมือนเช่นเคยหน้าคลิปหน้าช่องที่ให้ไปก็กำไรขนาดนี้ในบ้านจะไปเหลืออะไรครับเน้นการันตี3 5 ตัวนะครับตั้งแต่ 20K บาเยิร์นมิวนิก 10K เชลซีรวมไปถึงช่วงหัว รอบเย็นนะครับโอ้โหทั้งสูงบอลไทยลีกอย่างระยองเจอกับนครราชสีมามาด้า FC ให้สูงไปก็หวานช่ำๆมัมจุกๆกันจริงๆครับดีอกดีใจกับทุกท่านที่ตามกันไปด้วยครับนี่แหละครับแนวทางฟุตบอลดีๆในหมู่บ้านนะครับเบนจะจัดวางไว้ให้มันมากกว่าในหน้าโลกออนไลน์แน่นอนมากกว่าในหน้าคลิปในหน้าช่องที่เบนจัดวางไว้ให้กันอย่างแน่นอนฝากไว้ด้วยครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับคอฟุตบอลทุกท่านไม่อยากพลาดแนวทางฟุตบอลดีๆที่มันมากกว่าในหน้าคลิปมันมากกว่าในหน้าช่องแบบนี้เปิดใจแล้วตามเข้ามาครับง่ายนิดเดียวครับปัดขวาเข้าไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเพียงเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และทุกท่านจะเจอช่องทางเข้าบ้านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จส่วนแอปแดงและพี่ยูขึ้นให้ตรงนี้ตามนี้แอดเพิ่มเพื่อนและก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยครับนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยและนี่คือครอบครัวฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเปิดใจแล้วตามเข้ามาตามกันได้ครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เท่าที่เบนไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้แล้วเลือกสรรและคัดสรรมาให้3ทีมกันเหมือนเช่นเคยครับคู่แรกครับ ขอไปโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่รอบบอลดึกเลยพรีเมียร์ลีกวันนี้ลงแข่ง5คู่แต่เบนซ์ขอโฟกัสคู่รอบบอลดึกเลยคิกออฟเวลา 23:30 น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างอาร์เซน่อลครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดครับก่อนเกมคู่นี้เขายกให้กับอาร์เซน่อลครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าลีดน้องใหม่ค่อนข้างเยอะครับคือวันนี้อาร์เซน่อลต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะได้ยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางทรรศนะฟุตบอลคู่นี้เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับกระแสต่างประเทศภาพรวมและโมเมนตัมต่างๆเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่อาร์เซน่อลครับเพราะเบนจะมองว่า ถ้าวัดกันด้วยทั้งขุมกำลังในเชิงลึกบวกกับทีเด็ดทีขาดในหน้าปากประตูคุณภาพเกมลุกเกมรับแล้วยังมองว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าเราบอกว่าทั้ง2ทีมนัดแรกทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากคือเก็บมาได้3แต้มไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลที่บุกไปเบียดชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้1-0และก็ทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเบียดชนะเอเวอร์ตันมาได้1-0เหมือนกันถ้าวัดกันโดยภาพรวมในนัดแรกเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกแล้วเบนซ์ยังมองว่าอาร์เซนอลเจอของแข็งกว่าแล้ววันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองแล้วมาเจอน้องใหม่อย่างลีดส์ยูไนเต็ดวัดกันบอลต่อบอลผลงานและฟอร์มการเล่นยังเป็นอาร์เซนอลที่ดูเหนือกว่าเพราะถ้าย้อนกลับไป 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นฤดูกาล 2022-2023 ก่อนที่ลีกจะตกชั้นเป็นทางอาร์เซนอลในบ้านถล่มลีดไปถึง4-1และมองภาพรวมแล้วลีดส์ยูไนเต็ดไม่เคยชนะอาร์เซนอลได้เลยใน10เกมหลังสุดที่เจอกันวันนี้ตัวหลักๆอาร์เซนอลยังอยู่กันครบครับขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือไคฮาแวร์ตที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและพอข่าวไคฮาแวร์ตออกอาร์เซนอลก็ไปปาดหน้าได้ตัวเอเซ่มาจากคริสตัลพาเลซปาดหน้าสเปอร์มาได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ขุมกำลังที่ดีซะเหลือเกินนะครับวันนี้เยอเคเลสมาติเนลลี่ซาก้าชูบีเมนดี้เดียแคนไลท์โอเดกาดน่าจะพร้อมลงสนามเชื่อว่าวันนี้เชียร์ไปที่อาร์เซนอลครับสวยจัดๆและสวยมากๆครับอ่ะมองกันต่อในคู่ที่2เบนขอไปที่บุนเดสลีก้าเยอรมันครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลา 20:30 น.จะเป็นเจ้าบ้านอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ก่อนเกมคู่นี้เขามองเป็นทางเลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองโจทย์เปิดมาเหนือกว่าฮอฟเฟนไฮม์เยอะครับแต่โจทย์นี้ไม่น่าสนใจครับสิ่งที่เบนซ์อยากแนะนำอยากจะให้เชียร์คือเบนซ์อยากจะให้มองไปที่ over score เต็มเวลาหรือสูงเต็มเกมการันตีจบ 90 นาทีมี 3 ประตูให้รับชมครับสถิติคู่นี้บ่งชี้กันมากๆครับเพราะ 11 เกมหลังสุดที่เจอกันบอลออกสูงทุกเกมบวกกับสถิติในช่วง pre-season หรือบอลถ้วยของเลเวอร์คูเซ่นคุณภาพเกมรุกค่อนข้างที่จะดุดันมากอาจจะเสียตัวผู้เล่นหลักๆไป 2-3 คนไม่ว่าจะเป็นฟอเรนเวียสเสียให้กับลิเวอร์พูลรวมไปถึงแบ็คขวาอย่างฟิมปงก็เสียให้กับลิเวอร์พูลและก็มีการเปลี่ยนแปลง ในทีมเยอะอย่างผู้จัดการทีมจากชาบี้อลองโซมาเป็นทางเอริกเทนฮากแต่ถ้ามองกันโดยภาพลึกแล้วเอริกเทนฮากเป็นบอลที่ทำคุณภาพเกมลุกได้ดุดันแล้วมาเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ในช่วง pre-season ก็ดีซะเหลือเกินแถมนัดล่าสุดในบอลถ้วยก็ถล่มอย่างอันซ่าลอสต็อกมาถึง 4-0 ถือว่าคุณภาพเกมลุกดีทั้งคู่วัดกันแล้ววันนี้โอกาสจะออกสูงเยอะซะเหลือเกินครับการันตีจบ 90 นาทีมี 3 ประตูให้รับชม ปิดท้ายสวยๆครับขอไปโฟกัสที่ลาลีกาสเปนคู่รอบบอลดึกเหมือนกันครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเลบันเต้ครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างบาร์เซโลนาครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 2:30 น.ก่อนเกมเขายกให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างบาร์เซโลนาครับวันนี้ด้วยโจทย์ที่เปิดมาเหนือกว่าเลบันเต้เยอะพอประมาณครับคือวันนี้บาร์เซโลนาน้อยๆต้องบังคับชนะไว้ก่อนถึง2ประตูค่อยจะได้ยิ้มสำหรับแนวทางทัศนฟุตบอลคู่นี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับเชียร์บาร์เซโลนาไปเลยครับลูกแรกมาไวไหลประตูที่2ประตูที่3ให้รับชมกันอย่างแน่นอนคือเบนซ์อยากจะบอกว่าถ้าวัดกันด้วยดีกรีของทีมเป็นทางบาร์เซโลนาที่ดูดีกว่าอยู่แล้วแถม Head to Head ที่เจอกันย้อนกลับไปก่อนที่เลบันเต้จะตกชั้นไปในปี 2021-2022 ในบ้านของบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาถล่มไป3-0 ในบ้านของเลบันเต้บาร์เซโลนาบุกไปเบียดชนะมาได้2-3 โดยภาพรวมแล้ว Head to Head ที่เจอกัน10 เกมเลบันเต้ชนะบาร์เซโลนาได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนอกนั้นจะเป็นทางบาร์เซโลนาชนะ8และเสมอไป1เกมและนัดแรกออกสตาร์ทฤดูกาลบาร์เซโลนาเก็บ3แต้มมาได้คือการบุกไปถล่มมายองก้ามาได้3-0ส่วนทางเลบันเต้ครับบุกไปพ่ายให้กับอาราเบสมา2-1หลักๆแล้ววันนี้คุณภาพเกมลุกของบาร์เซโลนาพร้อมไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดตัวใหม่ไอ้หนูลามินยาเมาลาฟินยาเปรดี้นะครับรวมไปถึงเดยองวันนี้พร้อมที่จะลงล่าตาข่ายของบาร์เซโลนาเฟรันตอเรสอย่างนี้คุณภาพเกมมันดุเดือดเผ็ดมันกว่ากันแนะนำเชียร์บาร์เซโลนาเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในหน้าชิปในหน้าช่องครับนี่แหละครับ3ทีมที่เบนซ์อยากจะให้เลือกเชียร์เบนซ์ยังย้ำเหมือนเดิมทุกๆครั้งเป็นประจำครับว่า3ทีมเน้นนี้แยกเน้นทุกทีมการันตีกำไรครับจะประกอบไปด้วยอาร์เซน่อล สูงเลเวอร์คูเซ่นเจอกับฮอฟเฟนไฮม์และปิดท้ายที่บาร์เซโลนาเดี๋ยวแนวทางตัวอื่นเพิ่มเติมเมื่อนี้เบนซ์ฝากไว้ด้วยใครนะครับไม่อยากพลาดแนวทางดีๆเปิดใจแล้วตามเข้ามาเข้าหมู่บ้านฟุตบอลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนส่วนแอปแดงพี่ยูตามนี้แอดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกโชคดีทุกท่านทุกๆคนสวัสดีครับ